เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะ วันนี้เอาใจสาวก Isuzu D-Max นะคะ บอกเลยว่าความคุ้มค่านะคะ มีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เกินร้อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าหยิบมารีวิวให้ดูนะคะ บอกเลยว่ายังไม่ได้ล้าง ขับมาจากลานประมูลแล้วมารีวิวให้ดูเลย สภาพสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ก่อนไปดูคันนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของบริษัทเพชรยนต์นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมกันเลยนะคะทำไมคันนี้ถึงโดดเด่นนะคะหนึ่งเลยได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ตัว หนึ่งจุดเก้า Z Highlander นะคะ สี่ ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยังเข้าเช็คศูนย์เช็คระยะที่ศูนย์ดังได้เลยนะคะ แล้วป้ายแดงราคาเปิดตัวอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท มาหาเราราคาหันหายไป สองแสน เลยนะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญดอกเบี้ยของเราก็สามารถชนป้ายแดงได้นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยเก็บเงินในกระเป๋าไว้ ส่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะอ่ะ มาชมรายละเอียดความสวยความเดิมกันเลยนะคะ ไม่พูดเยอะนะคะ ใครจะเอานะคะ ชั่วโมงนี้ใครไวคนนั้นได้ความคุ้มค่า ราคาเด็ดๆโดนๆสภาพกริบไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะคะคันนี้นะคะคันนี้นะคะเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัว all new นะคะเปลี่ยนตัว all new เลยนะคะของ Isuzu นะคะก็ได้ในส่วนของไฟนะคะ แอล อี ดี แบบ bi-beam นะคะ แล้วไฟ daytime running นะคะ ตัด ตัดภาพแบบว่าตัวเก่าออกไปได้เลยนะคะ แม้กระทั่งตัวไฟเลี้ยวนะคะ แยกออกมาอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนี้นะคะ ก็ได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดไส้นะคะ กระจังหน้านะคะในวงการเขาเรียกนะคะเขาเรียกว่ามันมีเขี้ยวนะคะเขี้ยวคมๆหล่อๆนะคะ ด้วยความที่เป็นสีดำนะคะ แล้วตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ของกระจังด้านหน้าทำให้ดูสวยโดดเด่นนะคะ เปลี่ยนไปใหม่หมดทั้งหมดเลยนะคะ โดยสิ้นเชิงกับตัวปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกเลยว่า ได้ความคุ้มได้ความสวยได้ความสดความใหม่นะคะ หายไปตั้ง สองแสนนะคะ แต่สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลย แล้วที่ลูกค้าดีกว่านั้นคือไม่ต้องรอรถ จัดไฟแนนซ์ผ่านสามารถขับรถกลับบ้านได้เลย เก็บตังค์ในกระเป๋าที่ประหยัดไปตั้ง สองแสน ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์โน่นนี่นั่นนะคะ เก็บไว้นะคะอ่ะมาชมในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนซึ่งตัวล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งออกแบบมาเป็นสีเทานะคะ ได้ลายคล้ายๆลายสปอร์ตนะคะ สกรูหกรูนะคะ ดุมตรงกลาง Isuzu D-Max นะคะ แล้วตัวยางนี้นะคะ ก็ได้ติดมากับตัวรถซึ่งออกจากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วไมล์วิ่ง หมื่นห้าพัน นะคะ บอกเลยว่า เป็นรถบ้านนะคะ จะเอาดีๆก็คือว่าเจ้าของเดิมผ่อนต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยหลุดมาหาที่เพชรยนต์นั่นเองนะคะแล้วในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ รถเนี่ยเดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้ เพราะว่าถ้าเกิดในกรณีแบบนั้น เราไม่ขายให้ลูกค้านะคะอ่ามาดูกันก่อนเลยนะคะ ฟังก์ชันตัวนี้แตกต่างแล้วก็ได้วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่คุ้มค่านะคะ กับตัวเดิมยังไงนะคะ มันก็สมค่าตัวของเขาอยู่นะ เพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ในเงินในกระเป๋าเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มนะคะ จะผ่อนหรือซื้อสดนะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ยาวเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ในส่วนตัวของกระจกมองข้างนะคะ ดูดูเหมือนว่ากระจกเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันของ มิว เอ็กซ์ นะคะ น่าจะใช่เนาะ แล้วก็คำว่า Highlander เมื่อก่อนนะคะ จะอยู่ใต้กระจกนะคะ แต่ตัวนี้เอามาอยู่ที่หัวเก๋งนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ตัวนี้ สวยๆนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ ก็ดูใหม่เพราะว่า ทำไมมันสกปรกจังอะน้องจ๊ะจ๋านะคะ ก็เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาอะไรเลยนะคะ ก็กล้ารีวิวดิบๆให้ดูเด่นๆด่วนๆนะคะ ถ้าช้าเดี๋ยวไม่ทันนะคะ ที่เปิดประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วตัดกับสีดำนะคะ สวยฟิล์มขนาด หกสิบ รอบคัน ติดตั้งจากโรงงานนะคะ กันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ถ้าน้องจ๊ะจ๋าล้างแล้วก็ขัดสีให้อีกรอบนึงนะ ถือว่าไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยจริงๆสภาพคันนี้นะคะ สวยๆเด่นๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของใต้ซุ้มล้อกันบ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจนี่ คือถ้ารถออกจากป้ายแดงจริงๆเลยสภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นทำไมมันคัดซีนะคะ ถึงเป็นสีน้ำตาลคะน้องจ๊ะจ๋านะคะ ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นโปรโมชั่นทางโชว์รูมนะคะ ที่เขาแถมให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าซื้อเพิ่มเติมในการพ่นกันสนิมนะคะ ซึ่งพ่นกันสนิมนะคะ เป็นข้อดีนะ มูลค่าก็หลายพันอยู่นะ หลายตังค์อยู่นะคะ ซึ่งลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ โอ้โหนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ รถคันนี้ไม่ได้เก็บสีล้างตั้งขายเลยนะคะ ล้างตั้งขายเลย เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ คนไหนที่วางแผนที่ตอนนี้รอป้ายแดงจะออกป้ายแดงอยู่แต่รอรถหรือว่ายังไงนะคะ ลองคุยกับน้องจ๊ะจ๋าก่อนดูไหมนะคะ เผื่อจะได้รถขับกลับเลย แล้วก็ราคาก็ถูกกว่าตั้งสองแสนอย่าลืมนะสองแสนค่างวดผ่อนตั้งเกือบห้าพันนะนะคะ ต่างกันขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ของน้องจ๊ะจ๋าไม่ได้ใช้เงินดาวน์ดอกเบี้ยสามารถชนป้ายแดงได้จะเอาเท่าไหร่มาคุยกันได้เลยนะคะอ่ามาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของ ส่วนเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟถอยเนี่ยก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะคะ แต่ว่าไฟเบรกน่าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะโลโก้ Isuzu D-Max นะคะ ด้านหลังนะคะ พร้อมที่เปลี่ยนมาใหม่เลยก็คือบันไดทางขึ้นนะคะ เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ไม่ไม่มีอะไรแบบเค้าโครงเดิมเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในทั้งข้างนอกด้านนอกแล้วก็ตัวล้อนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ได้ใหม่หมดนะคะ แล้วก็ตัวกล้องนะคะ ค่อนข้างจะชัด แล้วก็หน้าจอค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาเข้าไปดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z นะ โอ้โห ราคาป้ายแดง เก้าแสนสองพัน มาหาเราเหลือแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน แต่ว่าถามว่าถ้าผ่อนเท่าป้ายแดงนะคะผ่อนเท่าป้ายแดงเลยผมไปเอาป้ายแดงดีกว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า แต่อย่าลืมว่าเราไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วก็ดอกเบี้ยเรานะคะถูกชนชนกับป้ายแดงนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าคุณลูกค้าสามารถเอาไปเปรียบเทียบราคานะคะ ก็ไปลองคิดวิเคราะห์ดูนะคะเผื่ออยากได้รถที่คุ้มค่านะคะ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเนาะอ่ะมาดูคัสซีฝั่งขวากันบ้างนะคะสำหรับด้านล่างนะ คัสซีฝั่งขวาสำหรับด้านล่างอ่ะให้ดู เพราะว่าถ้าเขาพ่นกันสนิมนะคะ ลูกค้าเขาใต้ท้องรถนะคะเขาจะพ่นกันทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นข้อดีนะคะ ถ้าพ่นกันสนิมก็อ่ากันการกัดกร่อนนะคะ ของสนิมเวลาเราใช้งานนะคะ หรือว่าลุยน้ำลุยโคลนนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ล้างขับกลับบ้านได้เลยนะคะ อ่าวารันตีศูนย์นะคะก็ยังอยู่นะคะ กุญแจนะคะ ตัวนี้ยังเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นแบบไขอยู่นะอ่ะมาดูในส่วนของภายในที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดนะคะอ่ะมาดูกันเลย คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ หรือว่าตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ จอเนหรือว่าจอ อ่าพวงมาลัยนะคะ เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะก็ราคานี้นะ สวยๆ เด็ดๆ โดนๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแล้วใครได้ก่อนนะคะ บอกเลยว่าโชคดี แล้วก็มันมีแค่คันเดียวตอนนี้ที่เพชรยนต์นะคะ สีดำตัว Highlander สี่ประตูตัว Z นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ขนาดหน้าจอคอนโซลตรงกลางสังเกตนะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่วางกล้องถอยหลังนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุอ่าวิทยุน่าอ่าได้อยู่นะคะ แต่ว่า วี ซี ดี น่าจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เขาไม่นิยมใช้แล้วเขาเชื่อมต่อบลูทูธเอาเนาะ แล้วก็แอร์เนี่ยนะคะ เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ พร้อมกับเกียร์หก speed นะคะ เกียร์นะคะ คอนโซลเกียร์นะคะ ลูกค้าหลายท่านยังงง เกียร์ถอยอยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถยกจากก้านนะคะของเกียร์นะคะ ยกขึ้นปุ๊บ แล้วก็ค่อยโยกมาปุ๊บ แล้วค่อยไปใส่เกียร์นั่นคือเกียร์ถอยนะคะ ก็คือออกแบบมาโคตรล้ำเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางค่อนข้างออกมาดูหรูอยู่นะ ดูหรู แล้วก็คล้ายๆเหมือนว่าจะออกแบบกึ่งสปอร์ตหน่อยนึงอะนะคะ คือเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลย ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวเบาะนะคะ สังเกตที่ตัวเบาะนะคะ ออกแบบใหม่หมดเลยนะคะ ก็จึ้งเหมือนกันนะคะ ราคาดี ราคาเด็ด ราคาสวยๆนะคะ สภาพสวยมาก คอนโซลก็ดูไปดูมาก็ดูอย่างหนึ่งก็เหมือนรถเก๋งคล้ายๆเอ่อของ Civic นะ อันนี้คือมุมมองของน้องจ๊ะจ๋านะ แต่ว่าลูกค้าจะมองเหมือนหนูหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่า headroom นะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟก็เป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟห้องเก๋งนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บแว่นตานะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะออกเลย ลำโพงหกตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ลำโพงได้หกตำแหน่งนะคะ ถือว่าก็ให้มาเยอะพอสมควรกับราคาก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ นะคะ ก็สวยๆนะคะอ่ะมาดูความเดิมด้านหลังกันบ้างนะคะ ความเดิม นะคะความเดิมของด้านหลังนะคะ ให้แอร์มาน่าจะโดน complain มาเยอะ น่าจะโดนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าทำไมห่วงแอร์จังเลยของ Isuzu D-Max นะคะ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าที่ไม่ใช่ตัว All New ปีนี้นะเขาจะไม่ให้แอร์คอนโซลหลังนะ เนี่ยเพิ่งให้มานะคะแล้วก็ให้ขนาดสายสุดเสียบ ยู เอส บี นะคะมาให้ด้วยนะคะอ่ะแกะได้ใช้งานปกติโอ้ยังไม่เคยโดนใช้งานเลยนะคะ สภาพใหม่แบบว่ายังไม่ยังไม่โดนใช้งานเลยนะคะกระเป๋าด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้และที่แขวนสัมภาระให้หนึ่งจุดนะคะ สวยๆเดิมๆเด็ดๆโดนๆโอ้โหสาย belt นะคะ ก็ดูจากสภาพแล้วน่าจะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ให้ดูความคุ้มนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะ แพนเป็นทู่แผงประตูนะคะ เดี๋ยวให้แพนไปที่แผงประตูนะคะ ตัวแผงประตูนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะคะ แล้วก็ตัวแผงประตูนะคะเขาจะหุ้มด้วยหนังสีดำมาด้วยนะคะ เหมือนว่าออกแบบมาเอาใจแบบ สุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าให้น้องจ๊ะจ๋าคอมเมนต์นะคะ หรือตำหนิอย่างนึงน้องจ๊ะจ๋าอยากตำหนิตรงไหนนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยากตำหนิตรงที่เอ่อกุญแจนะคะ ห่วงจังเลยนะคะ <laughs> ทำไมทำไมอีซูซุเขาไม่ให้มาเหมือนแบบเป็น keyless นะคะ แต่ว่าก็ยังไปเสียบอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดอกเล็กๆ พกง่ายๆกระทัดรัดนะคะ ใครที่ไม่ซีเรียสเนาะ อ่ะฟังก์ชันเรานะคะก็เห็นกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะอ่ะ ไม่หมื่นห้าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ เด็ดเด็ดโดนๆ อ่ะนี่เครื่องยนต์นะคะ ขับนิ่มมากนะคะคลัตช์เบรกนะคะ เกียร์หนึ่งโคตรพุ่งเหมือนเดิมนะคะ ขับดีมากคือภายในเงียบมากก็คือ ถ้าให้ไปทดลองขับรถที่ป้ายแดงนะคะ ไป test drive ดูแล้วก็มาลองขับคันนี้ดูนะคะ บอกเลยว่า สภาพไม่ได้ต่างกันนะคะ ความคุ้มค่านะคะ ตอนนี้รีวิวเองก็อยากจะซื้อใช้เองแล้ว แต่บังเอิญไม่มีที่จอดแล้วนะคะ โอ้ นะคะ สวยจริงๆนะคะ ความคุ้มค่านะคะ อ่ามาดูนะคะ ฝากระโปรงค่อนข้างจะ ใหญ่นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่และก็เบา น้ำหนักค่อนข้างจะเบากว่าตัวเดิมนะคะ สีนะคะเดิมๆไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ฉนวนกันความร้อนนะคะ เครื่องยนต์อ่ะมาฟังใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์ถ้าเป็นตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ของเขาจะเป็นน่าจะเป็นสีดำเนาะแต่ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นฝาครอบเครื่องเป็นสีน้ำเงินนะคะ สภาพเครื่องยนต์สวยๆ เดิมๆกริบๆนิ่งๆนะคะก็ไม่วิ่งหมื่นห้าเองอะถ้าเทียบสภาพได้อาจจะเป็นรถ test drive เลยหรือเปล่านะคะรถ test drive ก็อยู่ที่ประมาณหกเจ็ดพันกิโลแต่ตัวนี้ก็เจ้าของเดิมนะคะ ก็ใช้มือเดียวนะคะ ก็มาหาเพชรยนต์ก็เป็นลำดับที่สองนะคะ ถ้าลูกค้ามาเช่าซื้อกับเราถ้าซื้อสดก็เป็นเจ้าของคนที่สามนะคะอ่ะ คานด้านหน้านะคะสวยๆเดิมๆคลิปล็อกหม้อน้ำนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะกลิ่นใหม่ของโรงงานนะคะยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โห เอฟ ซี เพชรยนต์นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าคนไหนที่ติดตามอยู่ แล้วก็เล็งรุ่นนี้ หรือดีไม่ดีอาจจะที่ไปจองป้ายแดงมาแล้ว แต่รอรถสามเดือนอย่างนี้นะคะ วันนี้มาหาน้องจ๊ะจ๋าไม่ต้องรอรถ ใครโอนจองมาก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนผ่านเอาไปขับเลย นะคะ warranty ศูนย์อยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ การันตีนะคะ ราคาถูกนะคะ ถูกจริงๆ รถสวยขนาดนี้นะคะอ่ะ เห็นสภาพสวยๆเดิมๆกันไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้คันนี้เนาะ บอกเลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจซื้อโทรมาเลย จองล็อกรถจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะ เอารถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านได้นะคะ ตรงนี้น้องจ๋าคอย support แล้วบริการลูกค้านะคะทุกทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Z Hilander Cab โฟร์ นะคะ ตัวยกสูงราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ